สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นของวันที่ 23บอก วันนี้วันที่ 23 นะครับ วันนี้วันที่ 23 นะครับ เดือนนะครับ เดือนกุมภานะครับ 2566 นะครับ ก็ พามาชมนะครับ สายไฟนะครับ สายไฟขออภัยนะครับ สายลำโพงนะครับ ใช้งานได้ทั้งสายไฟแล้วก็สายลำโพงแต่นะครับ เป็นสายลำโพงแท้นะครับ สายลำโพงแท้นะครับ เป็นยี่ห้อของนะครับ SSF นะครับ SSF นะครับ มีทั้งหมดอยู่นะครับ มีนะครับสายดำผมมีอยู่3เบอร์นะครับ สายแท้นะครับ สายแท้นะครับ เสียงดีนะครับตัวนี้นะครับ เครื่องเสียงดีตู้ดีนะครับ สายลำโพง อย่าให้ขาดนะครับของดีนะครับของ SSF นะครับ ผมเอามานะครับ ผมดีลมาทั้งหมดอยู่ 20 ม้วนนะครับ มีเข้ามาอยู่ทั้งหมดอยู่ 20 ม้วนนะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับ สามารถนะครับ ซื้อเป็นม้วนได้นะครับ หรือจะเป็นแยกชิ้นก็ได้นะครับ มีทั้ง2อย่างนะครับ มีทั้ง2อย่างนะครับ ลูกค้าจะซื้อเป็นม้วนได้นะครับ หรือจะแยกนะครับ แยกก็อีกราคาหนึ่งนะครับ ม้วนก็อีกราคาหนึ่งนะครับ จะ2ราคานะครับ จะมีอยู่2ราคานะครับ ถ้าแยกมันก็จะ ต่างกันอยู่ประมาณ2หรือ3บาทนะครับ ต่อเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกค้านะครับ จะมีอยู่2คูณ1นะครับ ถ้า2คูณ1นะ2คูณ 1.5 นะครับ2คูณ 1.5 นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถส่งได้นะครับ ลูกค้าจะให้ผมใส่หัวก็ได้นะครับ ลูกค้าจะให้ผมใส่หัวก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบ เป็นแบบเพียวๆก็ได้นะครับ พามาดูสายก่อนนะครับ สายนะครับ ลูกค้านะครับ สามารถซื้อเป็นเมตรนะครับ ว่าจะเป็น1เมตร2เมตร3เมตร4เมตร ผมส่งให้ได้หมดนะครับ ผมส่งให้ได้หมดนะครับ นะครับ ผมส่งให้ได้หมดนะครับ นะครับ ผมส่งให้ได้หมดนะครับ หรือจะให้ นะครับ หรือจะซื้อเป็นม้วนก็ได้นะครับ1เมตร2เมตร ผมส่งให้หมดแล้วนะครับ ผมนะครับ ผมได้นะครับ ผมได้ราคาแบบว่ามาให้ลูกค้าแล้วราคาถูกนะครับ ผมก็เลยนำเข้ามานะครับ ปกตินะครับยังดิวไม่ได้นะครับ ยังดิวไม่ได้นะครับ เพราะเขาต้องมาดูหน้าร้านนะครับ เขาก็เลยมาให้เป็นราคาส่งให้ลูกค้านะครับหาส่งให้ร้านแล้วก็ร้านก็ส่งให้ลูกค้าได้นะครับ ถ้าปกตินะครับ ร้านส่งร้านนะครับ จะมาถึงลูกค้าแพงนะครับ นะครับ จะมาส่งลูกค้าก็ต่างกันนะครับ ราคาก็จะต่างกันนะครับ อันนี้ครับจะมีหลายขนาดนะครับ ผมมีอยู่3ขนาดนะครับ หรือจะสามารถเป็นดำแดงให้ลูกค้าก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นดำแดงนะครับ ต่อตู้ลำโพง ต่อสายสัญญาณในอุปกรณ์ต่างๆ ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็สามารถซื้อเป็นม้วนก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเมตรดำแดงผมก็มีขายแยกนะครับจะมีหลายเบอร์นะครับ ผมก็เลยนำเข้ามาเป็น 1.0 นะครับนะครับ จะเป็น 1.0 นะครับ ตัวนี้นะครับ 1.0 นะครับ ก็เลยต้องเป็นเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แยกออกมานะครับ ก็ต่อตู้ต่ออะไรได้นะครับ เส้นใหญ่อยู่นะครับ เราดูทางกล้องมันก็เส้นเล็กนะครับ มาทั้งหมดอยู่20ขดนะครับ20กว่าขดนะครับ ดำแดงผมก็มีขายนะครับ ราคาลูกค้านะครับ ก็สามารถซื้อเป็นม้วนก็ได้นะครับ หรือจะซื้อเป็น เมตรนะครับ2เมตร3เมตร4เมตร ผมส่งให้ได้หมดนะครับ ลูกค้าก็โทรเข้ามาได้นะครับ เรื่องสายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณสายลำโพงผมมีหมดนะครับ มันจะเป็นหัวสเปคอนนะครับ ผมก็มีนะครับ ซื้อสายสัญญาณก็ได้นะครับ พร้อมหัวสเปคอนนะครับ ก็คิดไปก็มีส่งให้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ครับ มันจะมีสายนะครับ จะมีสายนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น จะมีอยู่3ขนาดนะครับ4คูณ 2.5 นะครับ4คูณ 2.5 นี่คือ เส้นหนึ่งนะครับ จะมีอยู่4คออยู่ข้างในนะครับนะครับ ขนาดคอนะครับ ขนาดทองแดงนะครับ จะเท่ากันกับ2คูณ 2.5 นะครับนะครับ ขนาดทองแดงนะครับ จะเท่ากันนะครับเนี่ยครับ ขออภัยนะครับ นี่ครับ มือดำนิดหน่อยนะครับ ขออภัยนะครับ นะครับ2คูณ 2.5 นะครับ จะเท่ากันนะครับ ทองแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ เส้นเท่านิ้วก้อยนะครับ ใหญ่กว่านิ้วก้อยนะครับ เส้นนะครับนะครับ จะเป็นตาของSSF เลยนะครับ ของแท้นะครับ สายลำโพงนะครับ สายลำโพงตั้ง SSF นะครับนะครับแบบนี้เลยนะครับ มือดำนิดนึงนะครับ ขอไปนะครับ ทั้งวันนะครับ ครับแล้วก็จะมีนะครับ สายรองลงมาก็จะเป็น2คูณ 1.5 นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ เส้นใหญ่นะครับ จะต่างกันนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ เส้นนะครับ ใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ครับทำเสียงเบสเสียงกลางได้หมดนะครับ ลูกค้านะครับ ครับทองแดงเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคานะครับก็จะสูงกว่า ราคาก็จะสูงกว่าสาย รุ่นอื่นๆนะครับ ประมาณ 3-4 บาทนะครับ ราคานะครับ ลูกค้าก็ดูคลิปก่อนนะครับ เก็บเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ สายลำโพงนะครับทองแดงเยอะนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น2คูณ2คูณ 2.5 นะครับ ตัวนี้นะครับ100 เมตรนะครับ สามารถนะครับ ลูกค้าสามารถนะครับ ซื้อเป็น1 เมตร 2 เมตร 3 เมตรได้นะครับ แยกได้นะครับ หรือจะซื้อยกม้วนนะครับ แต่แยกก็ราคาจะดีดอยู่ขึ้นกว่าเป็นม้วนอยู่เมตรละประมาณ 3-4 บาทนะครับ นะครับ เพราะราคาแยกกับราคาม้วนต่างกันนะครับ ลูกค้านะครับ ถ้าซื้อเป็นม้วนนะครับ2คูณ 1.5 นะครับ2คูณ 1.5 ทั้งม้วนเลยนะครับ จะอยู่ที่1,700นะครับ ทั้งม้วนเลยนะครับนี่ครับทั้งม้วนนี่จะอยู่ที่1,700นะครับ ต่อม้วนนะครับ เป็นราคาที่รับเองไม่รวมส่งนะครับ แต่ถ้ารวมส่งก็ประมาณ150นะครับ ค่าส่งนะครับ150นะครับ ของทองแดงแท้นะครับ ทองแดงแท้นะครับ จุดประสงค์นะครับ เดี๋ยวมาดูจุดประสงค์ก่อนนะครับ นี่ครับคัดสรรนะครับ นะครับ เปอร์เซ็นต์ทองแดงสูงนะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับ แมงกานิสนะครับ ขนาดขดลวดนะครับ ตามสเปคนะครับ บัตรจีได้ง่ายนะครับ ครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ นะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ สายไฟไม่ขาดนะครับ ไม่ช็อตนะครับ นะครับVCT ใส่นะครับ สีนะครับ ไม่ขุ่นนะครับ สีไม่ขุ่น แล้วก็สายนะครับ สายจะเป็นสายอ่อนนะครับ สายจะเป็นสายอ่อนนะครับ มันจะไม่แข็งตัวนะครับเนี่ยครับ มันจะไม่แข็งตัวนะครับ ถ้าใช้ไปนานๆนะครับ มันก็จะอ่อนอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าโดนแดดก็ยิ่งอ่อนกว่านี้อีก นะครับ มันจะไม่แข็ง นะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ เราใช้ไปก็แข็งไปด้วยนะครับ อันนี้ไม่แข็งนะครับ อ่อนนะครับนี่ครับ อ่อนนะครับ อ่อนนะครับ เป็นสายอ่อนนะครับ แบบอ่อนนะครับ ปกติแข็งนะครับ ม้วนได้ง่ายนะครับ ม้วนได้ง่ายนะครับ ถ้าเป็น4คูณ 2.5 นะครับ 4 คอตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ ม้วนละ 3,500 นะครับ ทั้งม้วนนี่เลยนะครับ สามารถแยกได้นะครับ ม้วนหนึ่งนะครับ 3,500 ยาว 100 เมตรนะครับ ยาว 100 เมตร 3,500 บาทนะครับ2คูณ 2.5 นะครับ ทั้งม้วนนะครับ2คูณ 2.5 นะครับ นี่ครับ2คูณ 2.5 นะครับ ทั้งม้วนนะครับ จะอยู่ที่นะครับ 2,100 บาทนะครับ เป็นราคารับเองนะครับ 100 เมตรนะครับนี่ครับม้วนใหญ่มากนะครับ เส้นใหญ่นะครับ เส้นใหญ่มากนะครับ ลูกค้านะครับ เส้นใหญ่มากนะครับ เส้นจะต่างกันนะครับ กับแบรนด์ทั่วๆไปนะครับ ลูกค้าก็ลองดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เขาให้มาเส้นใหญ่มากนะครับนี่ครับ ก็คือจะเป็นสายของSSF นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้จะเป็นเบอร์ไหน เดี๋ยวผมดูให้ แป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้นะครับ เขาจะเป็นสัญลักษณ์นี่คือทีเด็ดนะครับ ลูกค้าต้องสังเกตนะครับนี่ครับ มันจะเป็นลูกศรนะครับนี่ครับ ลูกศรนะครับนี่ครับ มันจะเป็นลูกศรออกอย่างนี้นะครับ เขาจะให้แบบว่า ไฟจากลำโพงนะครับ เข้านี่นะครับ ตูด power นะครับ ออกจาก power นะครับ จะเป็นลูกศรนะครับนี่ครับ ลูกศรมาเนี่ยครับ ตัวลูกศรนะครับ ดูดีๆนะครับนี่ครับ มันจะไปใส่ตู้ลำโพงนะครับนี่ครับ มันจะเป็นลูกศรสัญลักษณ์มาให้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น 1.5 นะครับ2คูณ 1.5 ก็ได้นะครับนี่ครับนี่ครับ ตัวนี้จะเป็น2คูณ 1.5 นะครับเนี่ยครับ สายใหญ่เหมือนกันนะครับ ถ้าเจอ2คูณ 2.5 นะครับ ยิ่งสายใหญ่นะครับนี่ครับ นี่ครับ ไล่เลี่ยกันนิดหน่อยนะครับนี่ครับต่างกันนะครับ นิดหน่อยนะครับแต่สายนี้สายใหญ่นะครับ ใหญ่ทั่วไปกว่าทั่วไปนะครับ ลูกค้านะครับ ให้ลูกค้าฝากไว้นะครับ สายลำโพงสายแท้นะครับ สายแท้นะครับทองแดงสูงมากนะครับ ทองแดงได้เยอะนะครับ แล้วก็ ไม่แข็งตัวนะครับสายนานๆไปนะครับ ไม่แข็งนะครับอ่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็บัดจีได้ง่ายนะครับขี้เกลือไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ สนิมไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่นะครับ จะมีสายดำแดงนะครับ ก็แยกเป็นเมตรได้นะครับ หรือ เมตรเดียว2เมตรนะครับ ผมก็แยกนะครับ4คูณ2.5นะครับ4คูณ2.5ก็100เมตรอยู่ที่3,500นะครับ2คูณ2.5 100เมตรนะครับ อยู่ที่2,100นะครับ2คูณ1.5 ยาว100เมตรอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับ สามารถ ส่งให้ได้นะครับ ลูกค้านะครับ เมตรเดียว2เมตรเป็นม้วนยกให้ได้นะครับ ลูกค้าใครไวใครได้นะครับ ก็ล็อตนี้ผมมาอยู่ 20 ม้วนนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ 0837398945 นะครับ 0837398945 นะครับเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับ เรื่องของสายลำโพงนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่เล่น PA นะครับ ไม่ต้องคือแบบว่า นะครับ ไม่ต้องซื้อเป็นม้วนก็ได้นะครับ วันนี้นะครับเราก็ซื้อเป็นเส้นก่อนก็ได้นะครับ คือลูกค้าถ้ามีอยู่ เหมือนลูกค้ามีอยู่เส้นละ 25 เมตรนะครับ 10 เส้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็ซื้อเป็นเส้นก็ได้นะครับ เดือนหนึ่งนะครับ ซื้อเดือนละ2เส้นก็ได้นะครับ ไม่ต้องซื้อยกม้วนก็ได้นะครับ เพราะราคามันก็จะสูงกว่าทั่วไปนะครับ ลูกค้านะครับ ก็สามารถนะครับ ลูกค้าซื้อสามารถซื้อเป็นเส้นก็ได้นะครับ วันนี้ซื้อเส้นพ่วงนะครับ เส้นพ่วง 1 เมตร ยาว 1 เมตร 1 เมตร ยาว 1 เมตรนะครับ 10 เส้น 20 เส้นนะครับ ลูกค้าก็ซื้ออย่างละ3-4 เส้นก่อนนะครับ ก็ประหยัดต้นทุนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าซื้อเป็นก้อนมันก็จะสูงนิดหน่อยนะครับ หัวสเปคอนนะครับ ก็จะมีของลีดนะครับ ลีดนะครับลีดจะมีสีส้มแล้วก็สีฟ้านะครับ แบบตรงแล้วก็แบบงอราคาเท่ากันนะครับ65 บาทนะครับ65 บาทนะครับ สามารถนะครับซื้อสายไฟแล้วก็ซื้อหัวสเปคอนผมเข้าไปได้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อหลายที่นะครับ ซื้อในที่เดียวผมมีให้หมดนะครับ ครบนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น ของไมโครเทคนะครับ จะอยู่ที่ 50 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ มีแต่สีฟ้านะครับ ถ้าเป็นของลีดนะครับ จะมีสีส้มด้วยนะครับ65 บาทนะครับถือ ถือ ถือ ถือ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 นะครับถือถือ ถือถือมานะครับ ถ้าเป็นไมโครเทคจะอยู่ที่ 50 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นของNTS นะครับลีดนะครับ65 บาทนะครับนี่ครับจะมีทั้งสีส้มแล้วก็สีฟ้านะครับนี่ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ยาวนิดนึงนะครับ เก็บความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ สายลำโพงสายสัญญาณนะครับ ผมมีนะครับ นะครับถ้าเป็นของลีดนะครับ จะมีสีน้ำเงิน นะครับ แล้วก็สีส้มนะครับ ถ้าเป็นนะครับนี่ครับจะมีสีนี่นะครับ จะเป็น อีกแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นของลีดนะครับ แบบงอนะครับ แบบงอคือแบบว่ามันจะไม่ตรงนะครับ งอลงมานะครับ งอลงมานี่คือ ลูกค้านะครับ ถ้าเบื่อตัวตรงแล้วนะครับ ถ้าเบื่อตัวโค้งแล้วสามารถเก็บไปไว้ไปได้นะครับ แล้วก็เอาตัวตรงมาใส่ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ 65 บาทนะครับ ได้ 2 แบบนะครับนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ 0837398945 นะครับ 0837398945 นะครับ สายสัญญาณอุปกรณ์นะครับ มีนะครับพอร์ต EQ นะครับ ก็จะเป็นของมือหนึ่งนะครับ ผมไม่ค่อยได้รีวิวนะครับ มือหนึ่งผมมีนะครับ ประกันของมือหนึ่ง1ปีนะครับ1ปีเต็มๆ อย่าแกะเครื่องอย่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้าลูกค้าแกะเครื่องแกะอะไรนะครับ ประกันก็ขาดนะครับเนี่ยสินค้าของมือหนึ่งนะครับประกันให้1ปีมันจะเป็นไมลอยนะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ถ้าเข้ามาไมโครเทคนะครับ NTS s a b e s นะครับ ลิ้นชักนะครับ ดอกหลอกดอกแหลมนะครับ มีหมดนะครับแหลมจรวด 88 นะครับ ก็สามารถลูกค้าก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์ 0837398945 นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ